คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน
ผู้หญิงคือผู้สร้าง ผู้ให้โอกาส ผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกับรายการภัยผู้หญิงค่ะดิฉันประไพยั่งยืนมารายงานตัวค่ะวันนี้ช่างเทคนิคของเราน้องบุญประกอบอบกลิ่นนะคะรายการภัยผู้หญิงออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงนะคะ บางครั้งดิฉันเองอาจจะไม่ได้มาทำรายการที่สถานีก็จะพยายามเข้าสายมานะคะวันนี้อย่าลืมติดตามชม และรับฟังรายการภัยผู้หญิงผ่าน เอ็น บี ที ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็คลิกไปที่วิทยุออนไลน์แล้วก็เลือกไปที่ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด หรือ สามารถรับชมรับฟังผ่าน Facebook ได้นะคะ Facebook Live นะคะได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นะคะขีดนะคะ Radio หนึ่งสี่หกเจ็ด แล้วก็บรรณาธิการสมัยที่คุณรำนำไปออกอากาศซ้ำอีกครั้งใน YouTube นะคะที่ ยี่สิบสี่ New Online นะคะ เพราะว่านอกจากออกที่วิทยุแล้วยังสามารถนำไปออกได้ทุกคนสามารถรับฟังรับชมได้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่อเมริกาอยู่ยุโรปก็รับฟังได้สวัสดีเพื่อนชาวอเมริกาด้วยนะคะที่ ติดต่อประสานงานกันบางทีก็มีการเรื่องพูดคุยกันและก็ชาวยุโรปด้วยช่วงนี้ที่ยุโรปเองก็มีปัญหามีข่าวลือมากที่สุดนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวว่ากำลังลามมาถึงเอเชียแล้วก็คือตัวเลือดหรือตัวไหลที่อยู่ใน ในติดอยู่ในกับหมอนหรือที่นอนนะคะใครไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังนะคะในช่วงนี้เพราะว่าวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดช่วงนี้เมืองไทยเองก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะภาคเหนือก็เริ่มหนาวแล้วนะคะบางที่อากาศอยู่ที่สิบกว่าองศาภาคอีสานก็หนาวแล้วกรุงเทพก็หนาวบ้างนะคะในช่วงกลางคืนในช่วงเช้านะคะใครที่สามารถตื่นเช้ามาก็จะสามารถสัมผัสอากาศหนาวได้ภาคใต้ยังมีฝนตกอยู่ดิฉันอยากจะ แจ้งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าสามารถที่จะตรวจสอบพยากรณ์อากาศได้กับกรมอุตุนิยมวิทยาหรือติดตามข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจนได้ไม่ใช่เฟคนิวนะคะที่กรมประชาสัมพันธ์ย้ำนะคะพยายามติดตามข่าวสารต่างๆที่วิทยุกรมประชาสัมพันธ์หรือหน่วยงานของรัฐหรือสื่อหลักไม่ว่าทีวีหรือวิทยุนะคะ หรือที่เขาแชร์ๆต่อไปก็ควรจะตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้การถูกหลอกกันมีมากมายนะคะหลอกให้ลงทุนในโน่นในนี่บ้างรายการเตือนภัยรายการภัยผู้หญิงเตือนกันอยู่บ่อยๆว่าพยายามตรวจสอบทุกครั้งในการถูกหลอก แล้วก็ชวนลงทุนไม่มีเลยค่ะที่ลงทุนแล้วได้กำไรประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะคะคิดดูปีนึงเท่าไหร่ พยายามที่จะหาที่ลงทุนที่ได้มาตรฐานนะคะซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ได้ซื้อสลากออมสินก็ได้ซื้อสลากของธกสก็ได้หรือไปลงทุนในหุ้นกู้หุ้นบริษัทสุดได้แต่ทุกอย่างอยู่ที่สถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือจะน่าเชื่อถือสถาบันการเงินอะไรบ้างคุณหาใน เว็บไซต์กดไปใน Google ก็ได้หรือโทรไปสอบถามที่ธนาคารที่คุณเคย มีเป็นลูกค้าอยู่อะค่ะไม่ว่าธนาคารไหนเขาจะมีข้อมูลให้ย้ำนะคะไม่ว่าธนาคารไหนเขาจะมีข้อมูลให้ในการลงทุนและก็การลงทุนทุกๆที่ดิฉันพูดเสมอว่าการลงทุนแต่ละครั้งนะคะพยายามลงทุนในสถาบันที่ได้มาตรฐานสถาบันได้มาตรฐานก็คือสถาบันที่มี บริษัทที่ชัดเจนมีที่ตั้งที่ชัดเจนมีที่อยู่ ที่ชัดเจนและก็มีเบอร์ติดต่อที่ชัดเจนมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทได้นะคะเพราะว่าในโลกแห่งออนไลน์ในโลกที่เป็นดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือ ห้าจุดศูนย์ ก็แล้วแต่ทุกอย่างถ้าไม่ชัดเจนเราสงสัยไว้ได้ก่อนได้เลยว่าเราอาจจะถูกหลอกเพราะเดี๋ยวนี้แก๊ง call center มีมากขึ้น นะคะแก๊ง call center มีมากขึ้นไม่ว่าที่ไหนๆเมื่อเช้าเองดิฉันก็ยังได้รับโทรศัพท์บอกว่าโทรมาจากบริษัทบริษัทหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งสินค้า เป็นบริษัทใหญ่แต่ว่าดิฉันเองก็คุยนิดเดียวเราบอกว่าไม่สะดวกที่จะคุยเพราะว่าเตรียมทำรันดาวรายการอยู่ก็อยากบอกกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคนที่โทรมาหาเราถ้าไม่มีธุระกับเราหรือว่าเราไม่คุ้นเคยไม่รู้จักพยายามคุยให้สั้นนะคะคุยนานก็เสียเวลา คุยนานก็ทำให้เราอาจจะหลงเชื่อได้นะคะคุยให้สั้นสรุปให้เร็วมากที่สุดแล้วเราจะปลอดภัยเพราะว่าทุกวันนี้ขนาดไม่เห็นหน้ากันยังหลอกกันได้ง่ายขนาดนี้นะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ ห่วงใยจากรายการภัยผู้หญิงนะคะรายการภัยผู้หญิงมีเรื่องที่จะนำเสนอหลายเรื่องอยู่ในช่วงแรกเราว่าจะคุยกันถึงเรื่องงานลอยกระทงเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางไปลงเรือขึ้นรถในการลอยกระทงนะคะเพราะว่าวันนี้เดือนปีนี้ในการลอยกระทงตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะที่สำคัญนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมดร.มณพรเจริญศรีบอกว่าในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปีเป็นวันลอยกระทงเป็นกิจกรรมและประเพณีงานงดงามอย่างไรก็ตามอยากเชิญชวนประชาชนนะคะให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้กระทงที่รักษาสายน้ำของเราด้วยการที่กระทงที่รักษาสายน้ำก็ดิฉันเสนอนะคะหนึ่งกระทงที่เป็นเรื่องของขนมปังหรืออาหารปลานะคะดีที่สุดนะคะเช่นกระทงจากธรรมชาติกระทงจากธรรมชาตินี้นะคะกระทงพวกกระทงใบตองกระทงใบใบอะไรต่างๆใบกล้วยหรือดอกไม้พยายามอย่าใช้เข็มหมุดนะคะเพราะว่าเข็มหมุดเนี่ยหรือว่าพอเป็นเป็นเราสมมติว่าใช้กระทงจากกล้วยไม้ หรือเป็นผักเนี่ยถ้าเกิดว่าผักนั้นหรือกล้วยไม้นั้นปลาชอบแล้วถ้ามีเข็มหมุดอยู่ปลาตอดหรือปลากินเข้าไปก็จะมีผลนะคะจริงๆแล้วอยากให้ใช้กระทงที่เป็นการใช้เข็มน้อยที่สุดนะคะเช่นกระทงจากธรรมชาติหรือกระทงจากขนมปังท่านท่านบอกว่าที่เป็นอาหารให้ปลาหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือครอบครัวละหนึ่งกระทงเพราะว่าประเทศเราเป็นเมืองเกษตรกรรมนะคะแล้วก็มีความจำเป็นอย่างมากในการใช้น้ำในการเพาะปลูกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าการใช้กระทงที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้น้ำเสียได้ง่ายก็จะมีส่งผลต่อไปอีกนะคะและถ้าทุกคนช่วยกันใช้กระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นการ ตอบแทนและก็ขอบคุณแม่น้ำคงคาของเราน้ำให้ชีวิตกับทุกคนและก็คนไทยทุกคนก็ควรจะช่วยกันรักษาแหล่งน้ำนะคะนี่ก็คือคำกล่าวจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมดร.มณพรเจริญศรีนะคะอยากให้ประชาประเพณีการลอยกระทงครั้งนี้เป็นประเพณีที่ดีงามและก็การสร้างซอฟต์พาวเวอร์นี้ท่านย้ำนะคะให้เป็นประเพณีที่ดีงามและเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ก็หลายๆที่ก็จะมีการจัดการประกวดนางนพมาศกันนะคะใครที่ไปเที่ยวก็ลองดูนะคะว่าไปเชียร์นางนพมาศแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีส่งเสริมการท่องเที่ยวนะให้กับประเทศและก็ชาวไทยทุกคนนะอยากให้ร่วมมือร่วมใจในการสร้างชื่อเสียง ของคนไทยให้ดังไปทั่วโลกตามนโยบายของรัฐบาลและก็นายก ของเรานะคะท่านเศรษฐาทวีสินนะคะและที่สำคัญมากกว่านั้นดร.มณพรเจริญศรีบอกว่าการลอยกระทงเป็น เป็นมาตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยนะคะในฐานะที่กำกับดูแลรับผิดชอบกรมเจ้าท่าได้ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของคนไทยและนักท่องเที่ยวโดยได้มีการสั่งการกำชับเจ้าหน้าที่ ผู้รับผิดชอบให้ดูแลความเรียบร้อยบริเวณท่าเทียบเรือ และแม่น้ำลำคลองโดยเน้นย้ำนโยบายเรื่องความปลอดภัยนี่ก็คือเป็นคำพูดและก็คำย้ำจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะรวมถึงอุปกรณ์การช่วยชีวิตให้พร้อมใช้งานและระบบไฟฟ้าให้ส่องสว่างนะคะไฟฟ้าก็ควรจะส่องสว่างในทุกๆจุดตามท่าเรือนะคะท่านย้ำในเรื่องของจุดที่ประชาชนลอยกระทงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกคนในวันลอยกระทงซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะคะหรือบางพื้นที่อาจจะมีการจัดลอยกระทงตามนโยบายของราชรถยิ้มนะคะบางพื้นที่อาจจะจัดไปแล้วหรือว่ากำลังจัดอยู่ก็มีนะคะ ซึ่งท่านบอกว่าเราเองได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการให้ ความควบคุมนะให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมความปลอดภัยนะคะศูนย์ปฏิบัติการควบคุมความปลอดภัยนะคะและก็การจราจรทางน้ำกรมเจ้าท่าโดยมีสายด่วนกรมเจ้าท่าหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้านะคะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งในช่วงปกติและในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะใครเจอปัญหาติดขัดอะไรโทรไปแจ้งสายด่วนของกรมเจ้าท่าได้นะคะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะนี่ก็คือข่าวฝากจาก กระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ย้ำนะคะว่าจริงๆแล้วได้กำชับรถทั้งรถ ทั้งเรือ ทั้งรถทั้งเรือทั้งรางนะทั้งรางทั้งรถทั้งเรือทั้งล้อว่าเน้นให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวหรือคนเดินทางเพื่อการเดินทางในไปลอยกระทงให้ปลอดภัยดิฉันย้ำนะคะว่าใครที่เดินทางไปลอยกระทงบางคนอาจจะไปตั้งแต่วันนี้หรือไปพรุ่งนี้แล้วก็ลาวันจันทร์หนึ่งวันก็พยายามเดินทางขับรถด้วยความระมัดระวังตรวจสอบสภาพของล้อให้ดีหม้อน้ำยางลมให้เรียบร้อยเพื่อประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่พักต่างๆให้ความสำคัญในการลอยกระทงแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพของเราไปอย่างสามสิบสองกลับมาให้ครบสามสิบสองนะคะแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีที่ดีของคนไทยทุกคนนะคะแล้วก็ถือว่าถ้าสามารถ ลอยกระทงด้วยกระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเพราะว่าประเทศเราเหมือนที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมบอกค่ะว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะน้ำเป็นสิ่งที่ ดีงามของทุกๆคนและก็น้ำเป็นสิ่งที่ให้ชีวิตกับทุกๆคนนะคะถ้าเราเองปีหน้าเนี่ยเชื่อว่าจะขาดน้ำอีกเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันรักษาแหล่งน้ำที่ดีไว้จะมีผลต่อเรื่องของการขาดแคลนน้ำและก็การเกษตรต่างๆนะคะทุกวันนี้มีปัญหาในเรื่องน้ำกันมากในทั่วโลกเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าทุกๆคนอยากเห็นบอกว่าอยากมีน้ำที่ดีและก็อยากมีน้ำใช้ที่สะอาดแล้วก็มีน้ำที่เพียงพร้อมนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ ฝากจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในเรื่องให้ความสำคัญในเรื่องของการ ลอยกระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและให้ความปลอดภัยกับตัวเองและก็ทุกๆคนในการไปลอยกระทงที่กรมเจ้าท่าฝากมาย้ำนะคะว่าจะไปลอยกระทงยังไงให้ปลอดภัยก็คือพยายามไปกันเป็นกลุ่มไปกับเพื่อนๆไปกับครอบครัวดีที่สุดแล้วก็อย่ากลับมาบ้านให้มืดเกินไปหรือให้ดึกเกินไปในตรงไหนที่เป็นที่มืดๆที่เปลี่ยวๆก็พยายามอย่าเข้าไปอย่าเดินไปนะคะแล้วก็ท่าที่จะไปลอย ให้ไปลอยท่าหรือจุดที่เขาจัดสรรไว้ให้ลอยกระทงกองกรมประชาสัมพันธ์เราก็มีนะคะที่ซอยอารีก็ก็มีมีสระน้ำอยู่ให้ทุกคนไปลอยกระทงได้นะคะนี่ก็คือสามารถคนแถวนั้นในซอยอารีก็สามารถไปลอยกระทงได้แต่มันเป็นเป็นเป็นก็เรียกอะไรอ่ะ เป็นแห่งน้ำไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นแม่น้ำไม่ใช่เป็นลำคลองนะคะเป็นบึง ไปลอยได้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือเอ่อเหมือนที่บอกว่าเป็นกระทงที่ธรรมชาติและก็เป็นอาหารปลาเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อสะดวกในการเก็บแล้วก็บางอย่างอาจจะต้องเก็บได้เป็นอาหารของปลาถ้าเป็นแม่น้ำใหญ่ๆคุณสามารถที่จะลอยอาหารปลาได้เยอะๆแต่ถ้าเป็นที่เล็กๆต้องระมัดระวังนะคะนี่ก็คือข่าวฝากจาก เรื่องการลอยกระทงนะคะอีกเรื่องนึงที่จะนำมาฝากก็คือ เรื่องของรัฐมนตรีช่วยเอ่อขอประทานอภัยเรื่องรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะท่านรัฐมนตรีพวงเพชรจุลละเอียดนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้สั่งการนะคะท่านบอกว่าได้สั่งการจี้สคบสอบทัวร์อ้วนผอม Around the World หลังจากยกเลิกทัวร์ไม่คืนเงินค่าเสียหายกว่าหลายกว่าห้าสิบล้านบาทนะคะเรื่องนี้นะคะเปิดเผยเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะคะโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านพวงเพชรจุลละเอียดนะคะบอกว่าป้าแจ่นของหลายๆคนของน้องๆสื่อมวลชนนะคะบอกว่าได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบที่รู้จักกันนะคะดำเนินการตรวจสอบกรณีที่มีกลุ่มผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อนจาก การจองทัวร์นำเที่ยวอ้วนผอมดำเนินการโดยบริษัทอ้วนผอม Around the World จำกัดซึ่งมีต่อมาได้ถูกยกเลิกทัวร์แต่บริษัทยังไม่คืนเงินให้แก่ผู้บริโภคและผู้เสียหายจำนวนหลาย หลายร้อยรายนะคะรวมมูลค่าเสียหายกว่าห้าสิบล้านบาทโอ้เยอะเหมือนกันนะห้าสิบล้านบาทในการจองทัวร์นะทางสคบได้เร่งดำเนินการติดตามตรวจสอบทันทีหลังจากที่ได้รับ เรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภคจำนวนสามรายนะสามรายแต่อาจจะจองจำนวนเยอะก็ได้นะรวมค่าเสียหายไปแล้ว สองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทโดยสคบได้ประสานไปยัง กรมการท่องเที่ยวเพื่อพิจารณาดำเนินการตามพรบธุรกิจ นำเที่ยวและมัคคุเทศก์ในฐานะนายทะเบียนผู้ออกใบอนุญาตและกำกับดูแลการประกอบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ยังได้สั่งการให้เลขาธิการสคบนำพนักงานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการของบริษัท นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนวิทยุแขวงลุมพินีเขต ลุมพินีนะคะกรุงเทพมหานครพบว่าพบแต่เพียงผู้เช่านะคะแล้วก็ที่สำคัญบริษัทนี้ไม่ได้จ่ายค่าเช่ามายังค้างค่าเช่าอยู่ด้วยนะคะเท่าที่ตรวจสอบนะคะนี่นอกจากนั้นนะคะทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านพงเพชรนะคะป้าแจนบอกว่าสคบได้มีมาตรการในการเยียวยาผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายโดยได้ส่งเรื่องไปยังกรมการท่องเที่ยวดำเนินการ เรียกบริษัทให้ชี้แจงข้อเท็จจริงรวมถึงการเยียวยาความเสียหายจากเงินประกันที่บริษัทได้วางเงินประกันไว้การทำธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะบริษัททุกบริษัทต้องวางเงินประกันไว้นะคะ ที่กรมการท่องเที่ยวซึ่งอาจจำอาจเงินจำนวนดังกล่าวไม่เพียงพอต่อการเยียวยาเสียหายให้กับผู้บริโภคทุกรายการกรมการท่องเที่ยวจะส่งเรื่องกลับมายังสกบเพื่อฟ้องดำเนินคดี แทนผู้บริโภคที่ยังไม่ได้รับ การเยียวยานะคะย้ำนะคะก็คือเอ่อทางป้าแจ๋นส่งเรื่องไปที่กรมการท่องเที่ยวเพื่อให้กรมการท่องเที่ยวเยียวยากับผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ถ้าเยียวยาแล้วยังไม่ครบ ไม่ cover ไม่จบทั้งหมดนะคะก็คือสกบจะฟ้องให้นะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ย้ำนะคะใครทำธุรกิจอะไรอย่างไงนักท่องเที่ยวหรือพวกเราที่อยากไปเที่ยวกับบริษัททัวร์ต่างๆตรวจสอบให้ดีนะคะว่าบริษัทไหนที่ ให้บริการที่ดีแล้วบริษัทไหนที่ฉ้อโกงบริษัทไหนที่เบี้ยวนักท่องเที่ยวนะคะคนที่ถูกเบี้ยวมากๆจริงๆแล้วถ้าบริษัทไหนไม่ดีก็ในฐานะผู้บริโภคในฐานะที่เป็นคนใช้บริการก็ควรจะ นำมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะคะโดยผ่านทาง Facebook ของตัวเองก็ได้หรือบอกกล่าวผ่าน TikTok ก็ได้หรือรีวิวถ้าเกิดบริษัทไหนดีก็ชื่นชมก็ผ่านสองเครือข่ายนี้ก็ได้หรือผ่านไลน์ก็ได้หรือบอกต่อต่อต่อก็ได้ก็ได้นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วถ้าเขาดีก็ชื่นชมแต่ถ้าไม่ดีก็ช่วยกันตรวจสอบนะคะเพื่อว่าเพื่อนๆเราที่จะไปเที่ยวต่อไปก็จะได้ไม่ต้องหลงกลและก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะย้ำนะคะใครทำดีเราก็ควรจะชื่นชมนะคะบอกผ่านมาในรายการนี้ก็ได้ค่ะใครทำไม่ดีเราก็ควรจะเอามาบอกกล่าวให้รู้นะคะบอกกล่าวให้รู้นะคะเราไม่ได้มาประจานแต่เราบอกกล่าวให้รู้เพื่อจะได้อย่างน้อยเราจะไม่เป็นเหยื่อในต่อไปนะคะนี่ก็คือสองเรื่องที่ฝากมาจากสองรัฐมนตรีก็คือเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวในช่วง วันลอยกระทงจากรัฐมนตรีมณพรเจริญศรีนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีของช่วยคมนาคมและก็เรื่องของบริษัทท่องเที่ยวที่ร้องสกบของท่านพวงเพชรจุลละเอียดนะคะถึงเรื่องต่างๆอีกเรื่องนึงที่เราจะพูดคุยกันที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ เรื่องการเดินทางหรือการท่องเที่ยวในช่วงที่ลอยกระทงเนี่ยค่ะดิฉันย้ำว่าถ้าใครพาลูกพาหลานที่ยังเล็กๆนะคะเล็กๆนะคือว่ามันแค่บางคนยังบอกแค่ชื่อพ่อชื่อแม่ได้แค่เท่านั้นแต่ยังไม่บอกบอกไม่ได้ว่า บ้านตัวเองอยู่ที่ไหน กรุณานะคะ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เขาอยากได้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เบอร์คุณพ่อคุณแม่ไว้ในกระเป๋าของลูกนะคะ ในกระเป๋าของลูกนะคะเผื่อหลงกันก็จะได้ให้หาแล้วก็แนะนำลูกว่าเวลาเราหลงกันนะคะควรจะไปเจอกันที่ไหนไปเจอกันที่จุดประชาสัมพันธ์ไปเจอเจ้าหน้าที่ตรงไหนแล้วก็ชี้ให้เห็นว่านี่คือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่ดูแลตรงนี้นะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งอยากจะบอกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สอนลูกในชีวิตทุกวันนี้นะคะเวลาเราเจอข่าวร้ายเหตุร้ายและบางที มันก็จะทำให้เราจะเสียหายหรือเราจะเสียใจที่หลังย้ำว่าเราควรจะสอนเด็กๆว่าไอ้นี้คือแต่งตัวแบบนี้นะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะแต่งตัวแบบนี้นะเราไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะทุกๆงานในการกิจจากทุกๆที่เขาจะมีหน่วยงานของรัฐมีเจ้าหน้าที่ของรัฐในการเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ในการปีงานประชาสัมพันธ์งานนั้นๆนะคะในจุดต่างๆนี่ก็คือสิ่งหนึ่งอยากบอกว่าถ้าเกิดลูกเราหลงกันหรือหลุดกันนะคะก็คือเขาก็จะได้บอกว่าเออนี่มีชื่อตรงนี้หาชื่อพ่อชื่อคุณแม่ได้หรือชื่อคุณลุงคุณป้าก็ได้นะคะอยู่ที่ไปกับใครไปกับน้าก็ใส่ชื่อเบอร์โทรน้าไม่ใช่ไปกับน้าแต่ไปใส่ชื่อเบอร์โทรพ่อกับแม่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาจะโทรหาคนที่ไปด้วยในงานไม่ใช่ว่าเออว่าบอกดิฉันบอกว่าให้ใส่ชื่อพ่อแม่ไปแต่ว่าลูกเราหลานเราไปกับน้าสาวไปกับอาแล้วเราไม่ใส่ชื่อคนนั้นแล้วแล้วโทรหาพ่อแม่อย่างเนี้ยคนละเรื่องกันเลยนะคะคือไปกับใครที่เป็นผู้ปกครองในการไปเที่ยว นะคะให้ใส่ชื่อเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองและย้ำกับเขาแล้วก็ก่อนออกจากบ้านไปเที่ยวในอีกเรื่องนึง เทคโนโลยีทันสมัยแล้วก่อนออกจากบ้านไปเที่ยวถ่ายรูป คู่กันหน่อยนึงน้าหลานคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณย่าถ่ายรูปคู่กันหน่อยนึงทำไมถึงต้องบอกว่าต้องถ่ายรูปคู่กัน เพราะเวลาเด็กหลงหรือเด็กหายท่านผู้ฟังลองนึกดูนะเราได้มีรูปปัจจุบันมีเสื้อนี้มีหน้าตาอย่างนี้มีกางเกงแบบนี้ ใส่หมวกแบบนี้แต่ถ้าเราเอารูปเก่าๆมาเนี่ยบางทีอาจจะความสูง เลยไปแล้วความสูงอาจจะคือเด็กมันต้องเติบโตถูกไหมคะแล้วเสื้อผ้าต่างๆแล้วก็ถ่ายรูปก่อนออกมาให้ชัดๆเออเราไปกันนะก่อนไปเที่ยวก็ถ่ายรูปไว้หนึ่งรูปอย่างเนี้ยอย่างนี้ฉันย้ำนะเหมือนนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากบอกว่าไปไหนก็แล้วแต่นะคะควรจะถ่ายรูปไว้ว่าเออเราไปกันกี่คนไปกันสามคนก่อนออกจากบ้านเพราะเรามีมือถือเราสามารถเก็บรูปพวกนี้ได้นะคะแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยแล้วก็ใส่ชื่อไม่ใช่ใส่แต่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวนะต้องใส่ชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ไปกันสามคนก็ใส่ชื่อสามคนเลยผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ให้กับเด็กๆไม่ใช่ไปกันสามคนแต่ใส่ชื่อใส่ชื่อผู้ปกครองไว้คนเดียวแต่พอลูกหลานหายก็หากันไม่ทั่วโทรอีกคนนึงก็ไม่ติดแบตก็หมดมือถือบางทีสัญญาณก็อับแต่ถ้าเกิดไปไปคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะใส่เบอร์ทั้งคุณพ่อคุณแม่ถ้าไปกับคุณลุงคุณป้าก็ใส่เบอร์คุณลุงกับคุณป้าถ้าไปกับคุณน้าแล้วก็เพื่อนๆก็ใส่เบอร์ทุกคนนะคะเพื่อจะได้ไม่หลงซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าให้ดีที่สุดก็คืออย่าหลงดีกว่านะคะแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้ว ขยะนะคะ ขยะ ทานอะไรก็ทิ้งลงถังขยะด้วยถ้าไม่มีถังขยะก็เก็บกลับมาทิ้งที่บ้านนะคะอย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะเพราะทุกวันนี้ปัญหาเรื่องการจัดการการจัดการขยะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากในสังคมเมืองนะคะสังคมชนบทดีอย่างหนึ่งขยะบางอย่างย่อยสลายได้แต่ขยะในสังคมเมืองเป็นพวกขยะพลาสติกเป็นพวกขยะที่ที่ที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และถ้าเป็นไปได้ก็ไปทานอะไรก็แล้วแต่นะคะทิ้งขยะลงถัง แล้วแยกได้ยิ่งดีขยะที่เป็นกระป๋องก็แยกไว้หน่อยดี นะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งแล้วไปแล้วเวลาไปเที่ยวแบบนี้พยายามดูอีกเรื่องนึงอยากจะย้ำนอกจากเรื่องขยะแล้วนะคะเรื่องกระเป๋าระวังเรื่องมิจฉาชีพด้วย นะคะรายการภัยผู้หญิงย้ำเรื่องมิจฉาชีพพยายามระมัดระวังในเรื่องมิจฉาชีพถูกล้วงกระเป๋าถูกกรีดกระเป๋านะคะถึงบางคนบอกว่ากรีดไปก็ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าตังอยู่ในมือถือหมดแล้วแต่พยายามพยายามหน่อยก็แล้วกันก็คือถือกระเป๋าถือถุงผ้าไปดีที่สุดเพราะว่าเวลาเราซื้อของเราก็ได้ใส่ในถุงผ้าและที่นี่กว่านั้นย้ำนี่กว่านั้นก็คือ พกบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะพกบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยไปไหนแล้วก็ถือถุงผ้าไปมีซิปให้มิดชิดนะคะมีกระปุงกระเป๋าให้มิดชิดเพื่อจะได้เก็บของของเราได้เก็บมือถือของเราได้มือถือก็เหมือนกันนะคะพยายามอย่าให้หายพอหายแล้วก็ยุ่งยากนะคะเพราะว่ายุ่งยากในเรื่องของธุรกรรมต่างๆที่เราไว้บนมือถือนะคะ ไปเที่ยวแล้วเรากลับมาจากการเที่ยวต้องสบายใจด้วยปลอดภัยด้วย แล้วที่สำคัญไม่ใช่ไปเที่ยวมาแล้วเรากลับมาทุกข์ใจทีหลังนี่ก็คือแสดงว่าเราไม่ได้มีความระมัดระวังและไม่ได้มีความ รอบคอบในการไปเที่ยวนะคะขอให้ทุกท่านที่ฟังรายการเราอยู่ไปเที่ยวงานลอยกระทงอย่างปลอดภัย และมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจในครั้งนี้ช่วงนี้คงต้องพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามีเรื่องดีๆเรื่องรณรงค์การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดนายจ้างและลูกจ้างที่จะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมและก็เตือนภัยในเรื่องต่างๆที่จากกระทรวงดิจิทัลกระทรวงดีอีจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนะคะช่วงนี้ น้องบุญประกอบอบกลิ่นมีเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ